ถนอมอาหาร วิธีถนอมอาหารค่ะ นี่เฮาสิกรอกหน่อไม้ใส่ขวดแบบนี้แล้วมาต้ม ใส่น้ำไปครึ่งขวดเด้อค่ะ ใส่น้ำไปครึ่งขวดนี่ถ้าเขาปูมบูบูมาแสดงว่าเอาได้แล้วค่ะนี่ปูมแล้วปูมแล้ว โอ้ คันน้ำบ่ทันปูมก็แสดงว่าบ่ทันใส่ได้ถ้าปูมขึ้นจั่งซี้แสดงว่าใส่ได้แล้ว เอาออกมาก็มาปิดฝาแน่นๆเด้อค่ะเด้อโอ้ย ถ้าปูมจั่งซี้เอาได้แล้วค่ะนี่ เฮาก็หาผ้ามาจับคีบออกเนาะ เฮาสิใส่น้ำไปครึ่งขวดหน่อไม้ดิบเฮานี่ล่ะค่ะเฮ็ด วิธีใดก็ได้ขอให้แต่มันเข้าขวดได้ เฮ็ดวิธีใดให้มันเข้าขวดได้บัดนี้เฮาก็มาต้มมันสิค่ะ อย่าให้มันล่มเนาะ ไว้กินโดนค่ะได้กินโดน นี่ได้แล้วปิดฝาให้แน่นค่ะ ไม่ให้อากาศเข้า นี่ เขาก็สิแช่น้ำเย็นไว้จักหน่อย เขาเย็นแล้วเขาก็เก็บมาเรียงเลย มื้อนี้ได้4 ขวดเนาะ เฮ็ดอันเที่ยวนี้ได้4 ขวด นี่ได้ประมาณนี้ปิดฝาให้แน่นเด้อสิอยู่ได้โดนถ้าอากาศเข้าเขาสิอยู่บ่ได้โดน นี่ถนอมอาหารแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง